นมัสการ พระเดชพระคุณเจ้า หลวงพ่อพระศรีวิสุทธิมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี ประธานสงฆ์ ในพิธีดังกล่าวด้วยความเคารพ กับนมัสการหลวงพ่อพระครูเวสวรรณวรกิจ เจ้าคณะอำเภอเดชอุดม ซึ่งเป็นที่เคารพรักของพวกเราชาวเดชอุดม พระเถรานุเถระ ทุกรูป ด้วยความเคารพ ครับกับผมนครศิริปริญญานันท์ ขออนุญาตเป็นตัวแทน ทุกหมู่เหล่าตัวแทนของผู้นำท้องถิ่นท้องที่ ของส่วนราชการ ทุกภาคส่วนขออนุญาตเป็นตัวแทนประชากรทั้ง180,000 คนของอำเภอเดชอุดม ที่พวกเราดีใจแล้วก็ภูมิใจเหลือเกิน ว่าวันนี้กิจกรรมหลังจาก 12 สิงหาคมที่ผ่านมา พวกเราได้มีโอกาสมาแสดงออกถึงความจงรักภักดี ในนามของพระสงฆ์นิกรชาว จังหวัดอุบลราชธานีในนามของพระสงฆ์นิกรชาวอำเภอเดชอุดม ที่พวกเราได้แสดงความจงรักภักดีในนามโครงการร่วมใจภักดิ์ รักสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งกิจกรรมจริงๆต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคมเป็นต้นมาตลอดทั้งเดือน พวกเราก็มีกิจกรรม เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยหลายกิจกรรมด้วยกันซึ่งทำแทบทุกตำบลแทบทุกหมู่บ้าน ตลอดทั้งเดือนแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดี โอกาสดีครับ ที่พระเดชพระคุณเจ้าหลวงพ่อท่านเมตตา นะครับเพื่อขับเคลื่อนโครงการร่วมใจภักดิ์ รักสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยแล้วที่แห่งนี้ คือเป็นวัดที่ วัดธาตุทองหลางเป็นวัดที่มีประวัติยาวนาน พระธาตุทองหลางก็ยาวนานเหลือเกินถือว่าเป็นภพเป็นภูมิ บ้านภูมิเมืองของอำเภอเดชอุดมก็ว่าได้นะครับ โบราณสถานที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังเห็นก่อนระหว่างทางที่เราเดินเข้ามาเราเดินทางเข้ามาเนี่ยกราบไหว้สักการะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นศูนย์รวม นะครับในกิจกรรมต่างๆหลายกิจกรรม นะครับซึ่งตรงนี้เห็นแล้วเด่นสง่าเหลือเกินครับ ก็กราบ นมัสการขอบพระคุณพระเดชคุณเจ้าครับที่ขับเคลื่อนโครงการนี้ แล้วพวกเราเองก็ได้มีโอกาสมา ร่วมกิจกรรมแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่พระสงฆ์นิกรชาวเดชอุดมเนี่ย ทุกหมู่เหล่ามาพร้อมใจกันนะครับนี้นั้นพวกเราได้ ปฏิบัติตาม มาตรการ ป้องกันโควิด -19 เนื่องจากถึง สถานการณ์จะดีขึ้นแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยกับทุกภาคส่วนนะครับก็พยายามจะเว้นระยะห่างและปฏิบัติตามมาตรการโดยเคร่งครัดครับเพื่อกิจกรรมต่างๆจะได้สืบทอดแล้วก็ทำต่อเนื่องไปแล้วพวกเราจะได้ปลอดภัยจาก สถานการณ์ของโควิด -19 ครับในส่วนพวกเราครับผมคงขออนุญาต พบปะแล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรม แหล่เทศมหาชาติทศชาติชาดกเนี่ย ซึ่งผมเชื่อว่าหลายท่าน นะครับที่ไม่ใช่คนพื้นที่อาจจะ เคยได้ยินหรือว่าแทบจะไม่เคยได้ฟัง นะครับและบางท่านอาจจะเคยได้ยินเขาเล่ามาว่าเป็นอย่างไรผมว่าวันนี้แหละครับน่าจะเป็นฉบับเต็มฉบับสมบูรณ์ที่พวกเราจะมีโอกาสได้รับฟังแล้วก็ น่าจะมีทีม ผู้ร่วม กิจกรรมเทศแหล่ทศชาติชาดกเนี่ยทำนองอีสานเราเนี่ยหลายหมู่คณะหลายกลุ่มด้วยกันนะครับก็เป็นโอกาสดีที่พวกเราจะได้มาชื่นชม ทั้งนี้นั้นก็เป็นกิจกรรมที่พวกเราได้แสดงออกและก็แสดงออกความจงรักภักดีของพวกเราครับกับนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณเจ้าแล้วก็ขอให้ท่านที่ร่วมกิจกรรมนี้ต้องมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ครับ
สาธุ